เป็นผู้ให้และผู้รับที่ดี เมื่อกิจการดีขึ้น ต้องรู้จักเป็นผู้ให้บ้าง อาจจะมอบของกำนัลหรือส่วนกำไรให้ผู้ที่ด้อยกว่า เพื่อเป็นการแสดงน้ำใจ และจะได้ช่วยเหลือเกื้อหนุนกันตลอดไป แต่การให้จะต้องเลือกผู้รับ และการให้นั้นให้ด้วยจิตใจที่เมตตา มิได้เจตนาแสดงอำนาจใดๆ จุดนี้จะส่งเสริมมิตรภาพได้มากขึ้น ส่วนการเป็นผู้รับที่ดี ก็คือพิจารณาเลือกผู้ให้ว่า เขาให้เราเพื่อหวังสิ่งใดหรือไม่ เพราะการให้ที่แอบแฝง อาจทำให้เราเดือดร้อนในอนาคตได้ ขอเพียงถือศักดิ์ศรี ถือคุณธรรมอย่างดีเป็นที่ตั้ง รู้จักระมัดระวังตัวไม่ประมาท มองและคิดอย่างรอบคอบเสมอ ไม่เกี่ยวข้องกับความทุจริต ในกรณีที่เป็นฝ่ายรับของขวัญ จากคนที่หวังจะให้เราช่วยเหลือ แต่เราไม่สามารถช่วยเหลือได้ ก็สมควรปฏิเสธ ที่จะรับของขวัญนนั้นอย่างสุภาพ